ในท่ามกลางสภาแห่งพระธรรม พระไภสัชยราชโพธิสัตว์ลุกขึ้นกราบถามพระศากยมุนีว่า บุญของผู้ที่รับและสวดธรรมปุณฑริกสูตรจะยิ่งใหญ่เพียงใด
แม้เพียงหนึ่งคาถาสั้นๆ หากรับไว้และปฏิบัติ บุญนั้นยิ่งกว่าถวายทานแด่พระพุทธนับไม่ถ้วน
แล้ว ธารณีมนต์แห่งการคุ้มครองก็ถูกปลดปล่อย อัญเยมัญเยมะเนมะมะเน จิตเตจะริเตสะเม ชวาเล่ มหะชวาเล่ อเตนะเตนูนะเต อคเน คเนเขาหลี แต่ที่ทำให้ทั้งสภาสะเทือน คือการมาถึงของธิดารากโศกทั้ง10และนางหาริติ พวกเธอสาบานจะใช้ร่างกายปกป้องผู้เผยแผ่พระสูตรนี้ แม้ต้องสู้กับภูตผีและปีศาจในทุกภพภูมิ
อิติเม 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 นิเมรูเห
พระพุทธเจ้าสรรเสริญ แม้ปกป้องเพียงชื่อของพระสูตร บุญก็นับมิได้ ยิ่งหากปกป้องทั้งพระสูตรและผู้บูชาด้วย ดอกไม้ แสงไฟ บุญนั้นไร้ประมาณ และในวาระนั้น ผู้ฟัง 68,000 ดวงจิตเข้าถึงความจริงแท้แห่งความไม่มีการเกิด